สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องปลาคือเก่า มื้อนี้อันนั้นสิมาแกงหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้กำลังเตรียมของเนาะ หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปมา 3-4 มื้อ <laughs> สิแกงหน่อไม้กินเนาะ น้าสาวเฮาสิแกงดอก บ่แม่นเฮาแกง นี่พี่น้อง หน่อไม้ต้มไว้แล้วเนาะ
เตรียมล้างเห็ด
นี่ตอนนี้สิเตรียมล้างของเนาะ ล้างของใส่แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
ล้างเห็ด
ล้างเห็ด แกงใส่อันนี้ผักขะแยงบ่
เห็ดไปหามาบ่น้องปลา
เห็ดซื้อ
เห็ดไปหามาแต่ตลาด
หาในตลาด เห็ดนี่ก็น้าสาวเนาะ น้าสาวสิเป็นคนแกง แล้วก็ทุกอย่างแม่นลาวซื้อเนาะ เฮาถ่าแต่กิน มา เฮาสิมาอันนั้น
ใส่ผักขะแยง
สิล้างเห็ดก่อนเนาะพี่น้อง ตัดติดเรียบร้อยเนาะ มีแต่ถ่าแต่ล้าง
ใส่หลายอยู่บ่
หามาแต่ตลาด ล้างเห็ด ล้างเห็ด โอ้ย แม่บอก
จังได๋ ล้างใบยานาง
ของที่เฮาสิใส่ แล้วก็นี่เครื่องสิใส่เฮาเนาะ มีหมากบวบ หมากบวบ แล้วก็ผักขะแยง บาดผักขาเด้ซะ
ผักขาสิใส่บ่ บ่ ผักขาสิ
โอ้ ผักขากินกับซื่อๆ นึกว่าสิอันนั้น นี่พี่น้อง เครื่องใส่เฮาเนาะ ก็มีนี่ขาดบ่ได้คือใบยานางเนาะ ซื้อมาแต่ตลาด
ชะอม เห็ดอันนี้หานำ
ชะอม ผักขา คนไทยเรียกชะอมเนาะ
โอ้ หอมใบตองไม่เป็นไร
ฝีมือน้าสาวเฮาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ลาวสิแกงให้กินเนาะ แกงหน่อไม้แนวนี้คิดฮอดบ้านเนาะ ปกติต้องไปหาเอาอยู่ป่ามาแกง
คิดฮอดแม่เฒ่า
คิดฮอดแม่เฒ่าพี่น้อง ปกติมีแต่ลาวแกงให้กินเนาะ นี่
จับดอกใหญ่ๆ อันนี้ก็มาดอกเห็ด
นี่แต่เสียงอยู่เลย
มึง
เฮาก็สิซอยๆ เป็นตอนแนวนี้พี่น้อง สิล้าง อ่อนนี่เลยค่ะ หมากบวบ หมากบวบ เมนูแซ่บได้มื้อนี้ แกงหน่อไม้ มาพี่น้อง วันนี้มาล้างผักขะแยงเนาะ เอเนอร์จีของคือลดลงวะ <laughs> ข้อยเมื่อย
จะบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำ
เมื่อยทำ
หยังมา
พี่น้อง มึงก็มานั่งเบื้องนี้ติ กูจั่งสิได้นั่งหลังมึง
โอ้ย จะแม่นมึงสลาดเนาะ อีผากมึงเอ้ย
ล้างผักขะแยงพี่น้อง
ผักขะแยงบ้านเรา
นี่เนาะ มาล้างบักบวบแล้ววะ
ตั้งไป
ใส่น้ำไปได้เนาะ
ใส่น้ำเกลือ
ใส่เกลือ เพราะว่าผักมันอันนั้นเนาะ เฮาต้องแช่น้ำเกลือเพื่อความสะอาด ใส่แขวไข่
ย่าง
พับแต่รัดพันมาบ่ค่อยใส่แขวไข่ เบิ่งสิลองใส่
เค็ม
เค็ม ตะกี้ใส่แต่แขวไข่เนาะ
ใหญ่ขึ้นมาเลย
ปิด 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 ใส่เกลือ ใส่เกลือ
ใส่เบิดโลด
เพื่อความสะอาดนะคะทุกคน แช่น้ำเกลือเนาะ
ทิ้งไว้
เพราะว่าผักขะแยงมันแห้งอยู่ในขี้ดินเนาะ มันแห้งอันนี้แหละเนาะพี่น้อง แบบมันอยู่ในขี้ดินไฮ่นา หรือว่าเขาปลูกบ่ ผักขะแยงเขาปลูกเนาะ ผักอีหยังก็อยู่ดินว่าซั่น ล้างแล้วแล้วพี่น้อง มีผักเกษตรนำเนาะ ผักเกษตรนี่เอาไว้กินกับเนาะ <laughs> เอาไว้กินกับพี่น้อง แล้วก็นี่บักบวบ ภาษาไทยเอิ้นบวบซื่อๆเนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่าบักบวบ เอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง ตัวนี้เห็ดเฟืองเนาะ ภาษาไทยเอิ้นว่าเห็ดฟางเนาะ ตัวนี้อันนี้เห็ดขาวเนาะ ภาษาไทยเอิ้นเห็ดหยังก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง เห็ดขาว เห็ดเนาะ ให้ไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง แล้วก็นี่ผักขะแยงเนาะ
ทีเด็ด
ทีเด็ดเนาะ ถ้าบ่ใส่ผักขะแยงมันก็สิบ่แซ่บพี่น้อง
ภาษาไทยก็ผักขะแยง
ภาษาไทยก็เรียกผักขะแยง
อันนี้
ส่วนผักเกษตรก็เรียกว่าผักเกษตรเนาะ แม่น เว้าถืกกันเนาะพี่น้อง ผมเว้าเป็นอยู่เนาะ ไป
เพิ่นเว้าเป็นเนาะ
มาพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาฮอดขั้นตอนการแกงเนาะ น้าสาวเฮากำลังอันนั้นเนาะ ปั่นใบยานาง เดี๋ยว
ใบยานางปั่นเอา
กำลังสิเตรียมแกงพี่น้อง ฝีมือน้าสาวเฮาคือเก่าเนาะ แกงหน่อไม้แซ่บ
ๆ แกงหน่อไม้ให้น้องปลากิน กินซุมกัน ปูปลา
ใส่ข้าวเบือลงไปเนาะ
ข้าวเบือกับหมากพริกแม่นตำใส่กันเลย
ใส่บักพริกอันนั้นนำบ่ บักพริกลอนำบ่
ใส่นำ นี่เด้ ลูกโดด
ข้อยมักนะ มักกัด
นี่ใส่เบิดเลย
เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง ทันได้แกงก็เป็นตาแซ่บ กินเด้อ
ตั้งหม้อก่อน
นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาใส่เห็ดลงไปนำหลังเนาะ เห็ดลงไปบัดนี้ เห็ดเฟืองกับเห็ดขาวเนาะ
นี่มาถ่ายใกล้ๆ พี่ปลา
หม้อบักใหญ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บอีหลี ขนาดทันได้สุกก็เป็นตาแซ่บก่อน
อู้ ปลาน้อยซื่อๆ เผ็ดเว้ย เผ็ดบ่จัก
เป็นตาเผ็ดอยู่
น้ำน้อยโพดบ่จัก เดี๋ยวเติมน้ำอีกก่อน
ปรุง เริ่มปรุงแล้วพี่น้อง ใส่อันนั้นแป้งนัว สามบ่วงเนาะ
ใส่หลายนัวหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย ทีเด็ดเนาะอยู่ที่อันนั้นแป้งนัว ใส่ลงไปสามบ่วงพี่น้อง จักหน่อยจั่งใส่ปลาแดกเนาะ
น้องปลาไปหามาอยู่อันนั้น อยู่ตลาด
ไปหามาสดๆ บ่ ไปหามาสดๆ อยู่ตลาด ปลาแดกนี่ก็เอามาแต่บ้านเด้ ปลาแดก
ปลาแดกเอามาแต่บ้าน
บัดนี้เฮาก็สิเอาปลาแดกใส่เนาะพี่น้อง ปลาแดกนี่เอามาจากลาวพุ้นเด้พี่น้อง มาจาก สปป. ลาวพุ้นเนาะ น้องปลาถือมาตอนนั้นหั่นแหละเนาะ เอามาใส่แกงหน่อไม้ ปลาแดก มีแต่ตอนเน้นๆ
อู้
<laughs> แกงหน่อไม้ต้องใส่ปลาแดกหลายๆ เนาะพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ
ใส่สองรสชาติเลย
มีสองกระปุกอีกเด้ ใส่อันนั้นสองรสชาติเนาะ คนละรสชาติอีกบ่นี่
<laughs> ย่านมันบ่นัว ใส่สองอย่างเลย
ใส่ปลาแดกสองอย่างเนาะ ปลาแดกบ้านเฮา
อู้ ปลาน้อยมาถ่ายพี่ ปัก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 
ฟดแล้วพี่น้อง
น้ำลายไหลเลย
ฟดปวกๆๆๆ เนาะ แกงหน่อไม้ต้องกินตอนเพลพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ
กินความฮ้อน
เออ ลวกปากลวกคอ ฟดบวกๆๆๆ
อย่าเป่าเลย
<laughs> ตักเข้าปากเลย เพราะแล้วก็คายออกมาคืน ຊີມບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊີມເບິ່ງລົດຊາດເນາະ. ຫອມເດ້ພີ່น้องเอ้ย ກິ່ນເລີ່ມອອກແລ້ວເນາະ ຫອມປາແດກ. ແຊບແລ້ວບໍ່?
ຈາງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໃສ່ປາແດກອີກເນາະ.
ແກງໝໍ້ໃຫຍ່ມັນຕ້ອງໃສ່ປາແດກຫຼາຍແນ່.
ຫອມອີ່ຫຼີເວີຍ.
ແຊບ ພໍ.
ແຊບແລ້ວບາດນີ້.
ນົວແລ້ວ. ແກງໜໍ່ໄມ້ຕ້ອງຖ້າໃຫ້ໝໍ້ເດືອດ ປັກໆໆ ຈັ່ງໃສ່ປາແດກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ບັກບວບ.
ເຮົາຊິມາໃສ່ບັກບວບບາດນີ້.
ໝາກບວບ. ຫອມເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງເນາະ ປາຕິໂທ ໝໍ້ບັກໃຫຍ່ເนาະ. ກິນໄປຮອດຕອນແລງ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ຊື້ໄວ້ແຕ່ວານນີ້ ຊື້ນຳອັນນັ້ນ ເຂົາມາຂາຍມາແຕ່ກາລະສິນພຸ້ນ.
ຊື້
ຜັກຂະແຍງອີສານເດ້ນີ້ ອີສານກາລະສິນບ້ານ
ເຂົາມາຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດເນາະ.
ແບບບ້ານເຮົາເລີຍ ຜັກຂະແຍງທຳມະຊາດ.
ຊື້ໄວ້ແຕ່ວານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ອຶດຂອງບ້ານເຮົາດອກເນາະ.
น้องปลาเตรียมไว้ให้เรียบร้อย พร้อมแกง เตรียมเครื่องไว้ให้แล้ว ใส่ผักขะแยงเลยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟบาดนี้.
ໃສ່ຜັກຂະແຍງແລ້ວກໍເສີບໄດ້ບາດນີ້ ຫອມໆເນາະ ຫອມແລ້ວ ຢາກກິນເລີຍໄດ໋ນີ້.
ເອົາ น้องปลาเตรียมบาดนี้ เตรียมถ้วยตัก.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິຕັກກ່ອນບາດນີ້ເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ
ບາດນີ້ກໍຊິມາຕັກພີ່ນ້ອງ ຕັກກິນຊຸມກັນເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງຂອງກິນກັບ ຜັກ ໝົກຜັກຂາເນາະ ກັບຜັກກະເສດ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຫັນແລ້ວນ້ຳລາຍໄຫຼ ຢາກແຮງ.
<laughs> ເປັນຕາແຊບເນາະ ແກງໜໍ່ໄມ້ຍົວໆ ຫອມເວີຍ ຫອມຜັກຂະແຍງ. ນີ້ເນາະ ຄົນນັ່ງຖ້າກິນ ຫິວແລ້ວບໍ່? ຍັງ.
ຍັງ ຍັງອີ່ຫຼີ ແຕ່ວ່ານີ້ຈະນັ່ງຕິດເລີຍ. ຍັງ.
ນັ່ງດົມຢູ່ບໍ່?
ຫອມອະ. ມື້ນີ້ຜັກຂະແຍງຫຼາຍແຫຼະ.
มีนาบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว หอมแบบนี้
ຫອມທະລຸກ້ອງເລີຍເນາະ. ປາດໂທ້ພີ່ນ້ອງ ຕັກສອງຖ້ວຍບັກໃຫຍ່ເນາະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຜູ້ໃດເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່ນີ້ ຜັກຂານີ້.
ຜັກຂາໝົກເນາະ.
ເອີ ອີຫຍັງວະ ເຂົາເອີ້ນອີຫຍັງ?
ຊະອົມ.
ຊະອົມເນາະ ພາສາໄທ. ນີ້ໆ ເອົາໄປເຜົາ ເຜົາໄຟກ່ອນນີ້ ຫໍ່ໃບຕອງ ມັນຊິຫອມແລ້ວກໍແຊບແຮງ.
ຫອມອີ່ຫຼີເນາະ ມັນບໍ່ໝິ່ນຫັ້ນນະ ຖ້າເຮົາໄປເຜົາ.
ຫອມແລ້ວກໍກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້ ກິນກັບແຈ່ວ ກິນກັບຫຍັງກໍແຊບເດີພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ດຽວບັດນີ້ຊິພາກັນກິນເດີພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້ ມາເດີພີ່ນ້ອງ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ ແລ້ວ
ໄດ້ກິນແລ້ວເນາະ. ກິນຢູ່ຫ້ອງນ້າສາວກ່ອນເນາະ ບັດນັ້ນຈັ່ງຊິຕັກໄປໃຫ້ອີ່ແມ່ຢູ່ຫ້ອງ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ລົງມາ.
ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຊບບໍ່ປານ້ອຍ?
ແຊບ.
ແຊບ ແຊບຫຼືຫິວ?
ຫິວນຳ ແຊບນຳ.
ມື້ໜຶ່ງນີ້ ຫົວນິ້ວມືມັນໄປຕຶບໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກໍມີໄຂ່ຈຽວນຳພີ່ນ້ອງ.
ໄຂ່ຈຽວ ແຊບໆ ນົວໆ. ບໍ່ໄດ້ກິນເຫິງເຕີບແລ້ວ ແກງໜໍ່ໄມ້ ກິນແຕ່ຕອນມາບ້ານ.
ນີ້ງົວນ້ອຍເຂົ້າສວນ ແບະ ແບະ ແບະ.
ຜັກກະເສດພີ່ນ້ອງ ຜັກກະເສດແກ້ມກັບແກງໜໍ່ໄມ້. ແກງໜໍ່ໄມ້ມັນຕ້ອງມີຜັກກັບເນາະ.
ກ່ອນກິນແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ກິນຜັກນະຄະ. ຕ້ອງກິນຜັກ.
ຈະລອງເບິ່ງວ່າໂຄດແຊບເລີຍ. ຕະກີ້ຂ້ອຍກໍນັ່ງເບິ່ງລາວກິນຄືກັນ.
ກິນອັນນັ້ນບໍ່ກິນຫຍັງ ບໍ່ມັກກິນຜັກ.
ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ມີຜັກມັນກໍບໍ່ແຊບ.
ສວຍຄຳໃຫຍ່ໆເບິ່ງແດ່ ໄອ້ພີດ.
ມັນລວກປາກ.
ມັນຮ້ອນ.
ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕາກ້ອງຢາກແລ້ວນະ. ໄດ້ ໄດ້ລະ.
ຕັບໄກ່
ຕັບເນາະ.
ແຊບໄດ້ຫັ້ນ.
ເລື່ອງຕາມຮ້ານນີ້ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຊບທຸກຢ່າງນະຮ້ານນີ້.
ຮ້ານນີ້ແຊບທຸກຢ່າງ. ຕາກ້ອງທົນບໍ່ໄຫວແລ້ວນະ. ເອົາ ກອດຕາກ້ອງ.
ลองกินดูปัง
ลองกินผักขาบ่
แซบเด้ หอมๆ
ปกติบ่ได้กินนำผักขา
แบบว่ามันหอมมันนัวเข้ากันเลยนะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ เอาผักขาไปห่อใบตองแล้วก็เผาไฟ แล้วก็เอากินกะ
หากบ่เหม็น มันหอมคืออันหยังวะ จักหอมคือหยัง
มันหอมมันแซบ
มันสิลองกิน
แต่มันก็นัวพร้อม
ปกติเคยกินแต่นึ่งผักขา
มันเข้ากัน
กินกับผักขาก่อน
โอ้ย ผักขาแก้มใหญ่ แทนที่สิยัดเข้าเป็นเทื่อเป็นเทื่อ
แซบอยู่
ลองผักอันไหน ผักเกษตรนะ ลองเบิ่ง
ลองผักเกษตร ปกติบ่กินเลยนี่
จั่วหน่อไม้ใส่
แซบอีหลีบ่มีนา
แซบ เคยกินผักกระถินบ่ โอ้ย โอ้ย พระอินทร์เอ้ย ตักหน่อไม้ใส่อีกติ
โอ้ย แฮงแซบผักนี่ กินแกงหน่อไม้ซื่อๆ แซบกว่า คนบ่มักกินผักเนาะ
ยาดกันกับน้องปลา เอาแม่ปลา ลูกโดด
จ้า หน่วยบักใหญ่มัน บักพริก
ลูกโดด
มึงสิลองกินหมากหนึ่ง ก็สิบ่ให้เลยบ่ได้เนาะ
กินหน่วยหนึ่งเลยบ่
หน่วยหนึ่งเด้อ สิกินบักพริกแบบหน่วยหนึ่งเลยนี่ ยาดให้อยู่
เป็นจั่งใด
แซบอยู่ แซบอยู่
เผ็ดบ่
บักพริกติดมุมปาก เริ่มมีน้ำหูน้ำตาแล้วเนาะ กินดีๆ บ่กิน
กินบักพริกหมากหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาสิให้น้องมีนากินเนาะ เบิ่งยายเพิ่นถือกล้องให้พี่น้อง กินนำกันสี่คนเนาะ น้าสาว น้าบ่าว แล้วก็น้องมีนา แล้วก็น้องปลา
น้องมีนา
กินได้แม่ คำใหญ่ๆ เด้
อ ฮ้อนมันฮ้อน กินคำใหญ่
คำใหญ่ๆ เขาอยากกินน้ำนี่
กินคำใหญ่ๆ เอาจนบ่ลมปาก
ลูกโดด บักพริกร้อนนี่ เอา
กินเบิ่งสองหมากบาดเดียวนะ เอาโลด
บ่กล้า
โอ้ สองหมากหนึ่งมันบ่เผ็ดดอก มันบ่เผ็ดอีหลีนี่
เอ้ย บ่เผ็ด บ่เผ็ดเลย
ເປັນຈັ່ງໃດ ແຊບບໍ່? ແຊບ. ແຊບ. ມີຫຍັງແດ່ບໍ່ທີ່ບໍ່ແຊບ? <laughs> ແຊບທຸກຢ່າງ.
ແຊບບໍ່ແຊບກໍເບິ່ງຫຸ່ນຕິ.
ກິນແຊບທຸກຢ່າງເນາະ
ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ ຕอนນີ້ກໍກິນແລ້ວເດ້ເນາະ ກິນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ອີ່ມໆເນາະ. ແລ້ວບັດນີ້ຊິຕັກໄປໃຫ້ອັນນັ້ນ ອີ່ແມ່ຢູ່ເທິງຫ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ນ້າສາວຕັກໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ລົງມາກິນນຳ. ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີ່ມແຮງເນາະ.
ອີ່ມແຮງແລ້ວຄ່ະ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ຕອນນີ້ອີ່ມແຮງບໍ່ໄຫວແລ້ວ ມື້ແລງກິນໃໝ່.
ມື້ແລງກິນອີກເນາະ. ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາມາໃຫ້ອີ່ແມ່ເນາະ ສີມືນ້າສາວເຮົາ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຫຸ່ນໃນນີ້ກໍເບິດ ອອກນຳດັງໝູ່ເວີຍຜູ້ນີ້ ຊິແຊບແຮງເນາະ. ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ອອກນຳດັງໝູ່
กินก่อนดังหมู่
ເອີຍ ໂອ້ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ກ້ຽງຖ້ວຍແຖມນີ້ເນາະ ເພິ່ນອອກນຳຫຼັງໝູ່ນີ້ຍັງກິນຢູ່.
ເພິ່ນกินก่อนหมู่
ພໍດີອອກນຳຫຼັງ ໄດ້ລ້າງຖ້ວຍແລ້ວບັດນີ້.
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว กินออกก่อนหรือออกหลังก็ล้างถ้วยเหมือนเดิมค่ะ
มันคือหน้าที่
มันคือหน้าที่
ປາດ ກິນເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີເນາະ ຄືແມ່ກັບລູກເລີຍໃນກ້ອງ.
ກິນບໍ່ແຊບຈັ່ງໃດ ເບິ່ງໂຕມັນແດ່ຕິ.
ກິນແຊບຫຼືບໍ່ແຊບກໍເບິ່ງແຕ່ໂຕເນາະ.
ເປັນຕາຮັກ
ເປັນຕາມຸຕາມິດີເນາະ.
ຕະມຸຕະມິ ໜ້າຮັກ.